สวัสดีครับ อยู่วันนี้กับผมเซลล์ศักรินทร์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาชมสี่ประตูยกสูงนะครับ จะเป็นรุ่น Highlander Cab 4 นะครับ สีเทาแลมโบ ตัวนี้เป็นเกรด L นะครับ เกียร์ธรรมดา สำหรับรุ่นเกรด L นะครับ จะมีทั้งเกียร์กระปุกและเกียร์ธรรมดานะ แล้วก็ในส่วนของสีจะมีทั้งหมด4สีนะครับ มีสีเทาแลมโบก็คือสีนี้เลย แล้วก็จะมีสีขาวมุกนะครับ สีดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้ได้ตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของล้อแม็กลายใบพัดขีบขาวนะครับ ตัวนี้เป็นลายใบพัด7ก้านนะครับ จับคู่กับชุดของแต่งน็อตฝาดุมฝาเบรกเป็นสีน้ำเงินนะครับ เดิมคันนี้ไฟหน้าไฟท้ายจะเป็นแบบ LED นะครับ มีไฟ Daylight แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวจะ built-in เข้าไปอยู่ในโคมเดียวกับตัวไฟหน้าเลยนะครับ เป็นเส้นเลย แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกก็มีมาให้จากโรงงานครับ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะครับ เหมือนกับรุ่นพี่ครับ อากาศถ่ายเทดีกว่ารุ่นเดิม กระจังหน้าจะเป็นสี เงินนะครับผม จะไม่ใช่สีโครเมียมจะเป็นสีเงิน ผิวสัมผัสจะเป็นคล้ายๆกับพวกพลาสติก แล้วก็มาในส่วนของล้อแม็กนะครับ พระเอกของคันนี้เลยจะเป็นล้อแม็กลายใบพัดนะครับคลิปขาวหรือคลิปเงินนั่นเอง เป็นขนาดขอบ 18 นะครับ มาพร้อมกับยางขนาด 265 60 R18 นะครับผม ชุดของแต่งเป็นสีน้ำเงิน ข้างหน้าก็จะเป็นดิสเบรกนะครับ เดิมจากโรงงานเลย ประสิทธิภาพการทำงานของตัวเบรกเดิมของ อีซูซุก็เพียงพอสำหรับ ลดความแรงเท่านี้นะครับ แต่สำหรับใครอยากทำเพิ่มเกี่ยวกับระบบเบรกอยากแปลงเบรกเป็นดิส4ล้อเลย ก็ของผมมีรับทำอยู่นะครับ เดิมๆทีกระบะอีซูซุล้อคู่หลังจะเป็นดัมเบรก ในส่วนของมือจับเปิดประตูนะครับ สีโครเมียม ผมลืมให้ดูตัวกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้กระจกมองข้างจะเป็นสี two-tone นะครับ สีเดียวกับตัวรถจับคู่กับสีดำนะครับ ข้างรถเป็นตัวรถเป็นสีขาว บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นสีขาว ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำครับผม ตัวนี้จะสีตามของรถเลยนะครับ รถสีอะไร ตรงนี้สีเหมือนกับรถนะครับ แล้วก็มาในส่วนข้างหลังนะครับ ไฟท้าย LED นะครับ มีไฟเลี้ยว มีไฟครบทุกอย่างบอกครับผม ไฟถอยหลัง แล้วก็ในส่วนของมือจับด้านหลังครับ ก็เหมือนกันครับ เป็นสีโครเมียมนะครับ มีกล้อง built-in อยู่ในมือจับเลย liner มีให้ครับผม เดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารกันดีกว่าครับ มาถึงที่ภายในห้องโดยสารนะครับผมเกรด L นะครับกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมท สามารถปลดล็อกรถหรือว่าล็อกรถได้ที่รีโมทนะครับจะมีปุ่มสำหรับไว้กด เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ทุกท่านดูครับ แก๊กหนึ่งเปิดระบบไฟฟ้าครับแล้วก็ดามเบรกแก๊กหนึ่งคือสตาร์ทรถนะครับ ในส่วนของแผงประตูนะครับก็ เหมือนรถอีซูทั่วไปรถยนต์ทั่วไปนะครับมีพวกเปิดกระจกล็อกเซ็นทรัลล็อกนะครับขออนุญาตขึ้นไปนั่งนะครับ ขออนุญาตปรับเบาะ โอเคครับภายใน ก็พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงก็มีครบครับรับสายวางสายนะครับ แล้วก็หน้าจอจะเป็นหน้าจออนาล็อกนะครับ รายละเอียดบอกชัดเจนนะครับเลขรวม ความเร็วรถนะครับอุณหภูมิแล้วก็อัตราน้ำมันนะครับ มาในส่วนของจอตัวจอเครื่องเสียง Entertainment นะครับตัวนี้เป็นจอขนาด8นิ้วตัวใหม่ของ Isuzu 2024 นะครับ มีฟังก์ชันวัดองศาการเอียงของรถนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังก็คือรอบทิศทางเลยครับวัดองศาของรถ แล้วก็คันนี้รองรับรุ่นนี้นะครับ2024รองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบ Wireless ไร้สายแล้วนะครับ หรือว่าจะเอาสายมาเสียบเหมือนเดิมที่จุดบริเวณตรงนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าตัว 2024 นี้รูจะเป็นแบบ Type C แล้วนะครับจะไม่ใช่ USB แอร์ก็เหมือนรถทั่วไปครับไฟฟ้าด้านหลังมีให้คอมเพรสเซอร์นะครับปรับอุณหภูมิทิศทางแอร์ออกแล้วก็ระบบไหลเวียนอากาศมีแอร์แบ็กสัญลักษณ์บอกนะครับไฟโชว์การทำงานว่าเปิดหรือปิดอยู่สามารถมาปิดแอร์แบ็กได้ที่บริเวณรูนี้นะครับเอากุญแจไขแล้วก็หมุนได้เลยครับ คอนโซลหน้าครับตัวนี้จะเป็นเก๊ะเสริมนะครับผมบริเวณด้านบนแล้วก็มีเก๊ะข้างล่างให้อีกเก๊ะหนึ่ง บริเวณคอนโซลหน้านะครับมีดีไซน์ในส่วนของสีโครเมียมนะครับพร้อมใต้คอนเซ็ปต์มีเวลาดีไซน์จะมีมิติอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะสีเงินเลย ฝั่งนี้ก็มีครับ คอนโซลหน้าก็จะเป็นพลาสติกดำนะครับผิวสัมผัสก็จะ สากๆหน่อยครับจะทำลายเหมือนลายหนังนะถ้าสังเกตใกล้ๆ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Z ตัวนี้จะเป็นบุนุ่มนะครับ ตัวนี้จะเป็นแข็ง เกะข้างหน้านะครับสำหรับเก็บของไว้ใส่เศษเงินหรือว่าพวกพระเครื่องนะครับ โอเค ระบบเกียร์6 สปีดธรรมดานะครับมีทั้งระบบอัตโนมัติแล้วก็กระปุกนะครับ ราคากระปุกกับอัตโนมัติจะต่างกันอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาทครับแต่โดยรวมในการออกรถจะใช้เงินพอๆกันครับ ในส่วนของเบาะนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายเบาะในส่วนของเบาะนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ สไตล์การนั่ง feel สัมผัสนะครับก็จะ นุ่มๆครับไม่เหมือนเบาะหนังเบาะหนังจะไม่นุ่มเท่าตัวผ้านะครับแต่ว่าข้อดีของตัวเบาะหนังคือเขาจะไม่สกปรกไม่อมฝุ่นแล้วก็ไม่อมน้ำนะครับ ทำความสะอาดง่ายรักษาง่ายนะครับแต่เบาะผ้าเลยข้อเสียคือฝุ่นจับง่ายนะครับแล้วก็สิ่งสกปรกเวลามันเกาะแล้วมันจะเกาะนานนะครับพวก น้ำหรือว่าพวกอาหารการกินที่เราทำหกใส่เบาะก็จะ ติดอยู่นานนะครับผมต้องซักทำความสะอาด เราไปดูด้านหลังดีกว่า ด้านหลังนะครับก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันครับ พร้อมชุดเครื่องมือพวกฉุกเฉินนะครับพวกแม่แรงพวก ประแจนะครับจะอยู่ตรงนู้นเราดึงแง่งตรงนี้ออกมาได้เลยครับ โอเคด้านหลังนะครับมีรูชาร์จแบต Type C ให้จำนวน1รูนะครับ ไว้ชาร์จแบตด้านหลัง ซองเอกสารซองหลังเบาะนั่งคู่หน้านะครับสำหรับเก็บเอกสารมีมาให้ครับ โอเคนะครับก็สำหรับคันนี้ท่านไหนสนใจออกรถนะครับคันนี้ใช้งบออกรถเพียง 89,000 บาทนะครับย้ำว่า 89,000 บาท เรทนี้นะครับ ถ้าประวัติดีเครดิตดี ไม่ต้องค้ำเลยครับผมผ่านชัวร์ 100% นะครับผมสำหรับใครที่อยากทักมาปรึกษาก่อนก็สามารถจิ้มลิงก์ไลน์นะครับหน้าโปรไฟล์ YouTube ของผมเพื่อทักมาคุยสอบถามได้ทุกเรื่อง 24 ชั่วโมงนะครับยกเว้นอย่างเดียวเรื่องเงินนะครับ สำหรับใครชอบดูวิดีโอ TikTok นะครับชอบเล่น TikTok ก็สามารถจิ้มลิงก์ เว็บไซต์ TikTok ของผมนะครับเข้าไปจะไปเจอหน้า Channel TikTok สักกลินบินได้นะครับหรือจะ search ใน TikTok เลยสักกลินบินได้เจอเหมือนกันครับสำหรับเบอร์โทรนะครับ 093-541-5190 นะครับสำหรับ Facebook จิ้มเว็บไซต์หน้าโปรไฟล์ YouTube ผมได้เลยครับ วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถ Highlander Cab 4 Grade L สีเทาแลมโบนะครับเกียร์อัตโนมัติวันนี้สักกลินขอลากันไปก่อนจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ